ค่ะสำหรับรายงานความคืบหน้าหัวหน้างานประจำสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับIT นะคะก็พี่ต้อมลาค่ะเลยยังไม่มีอะไรอัปเดตนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ Audit นะคะก็ ยังไม่มีรอบที่ต้องรายงานนะคะสำหรับ report ส่วน ตัวบัญชีนะคะแผนกบัญชีก็มี report ที่อยู่ในรอบนี้ก็คือบัญชีกระแสนะคะแล้วก็มีในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายยอดแล้วก็บัญชี report เรื่องยอดขาย income อันนี้ปุ้ยส่งเรียบร้อยแล้วทั้ง3 report ค่ะแล้วก็มีในส่วนของบัตรเครดิตที่จะเข้ามาติดตั้งในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ ค่ะสำหรับ HR นะคะ HR ก็มีในส่วนงานของ Project Manager เครื่องสำอางยังไม่มีเข้ามานะคะ ส่วนเซลวิ่งเครื่องสำอางนะคะเซลวิ่งก็ เข้ามา1คนนะคะที่มาจากใต้วันสัปดาห์นี้พี่อุสัมภาษณ์ไปนะคะก็เดี๋ยวรอนัดอีกรอบหนึ่งค่ะส่วน ถัดมานะคะจะเป็นตำแหน่งของ TSR นะคะ TSR สัปดาห์นี้นะคะก็มีเข้ามา8คนรับเข้าทำงาน5คนนะคะส่วนในส่วนของ AE ที่เป็นเกี่ยวกับวิทยุชุมชนนะคะก็มีสัมภาษณ์แล้วนะคะแต่ว่าไม่ตรงค่ะแล้วก็นัดไว้อีก2คนไม่มาค่ะ ค่ะถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวเลขานะคะน้องแนทก็สำหรับหนังสือนะคะสัปดาห์นี้ยังไม่มีเข้ามาค่ะก็สำหรับรายงานความคืบหน้าหัวหน้างานก็มีเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ